สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Winner WB สามสิบหก Garage นะครับ ถ้าคุณเคยหลงเสน่ห์รถยนต์สักหนึ่งยี่ห้อนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่าอันนี้ส่วนตัวนะครับว่ารถยนต์รุ่นนี้เป็นรถที่ผมหลงเสน่ห์และหลงรักมันมาก ๆนะครับ ไม่ว่าจะด้านการออกแบบนะครับ ไม่ว่าจะสมรรถนะ ไม่ว่าจะระบบช่วงล่าง ไม่ว่าจะระบบเกียร์นะครับ ทุกๆอย่างที่รวมเป็นมัน แล้วเราได้ขับขี่หลังพวงมาลัยเนี่ย ผมบอกเลยว่าที่ผ่านมือผมมามีอยู่หลายคันมากๆครับ ขับสนุกทุกคันนะครับ โดยเฉพาะคันนี้นะครับ เจ้า Audi TT ปี สองพันสิบแปด สี่สิบ ที เอส เอฟ อี นะครับ อัปเกรดแรงม้าไปเกือบ สี่ร้อย ม้านะครับ stage สอง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ กับสภาพรถคันนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมได้ทำคลิป ตอนที่ไปรับซื้อรถคันนี้นะครับ จากเจ้าของโดยตรง และเจ้าของเป็นคนให้สัมภาษณ์มาโดยตรงนะครับ รถคันนี้แต่งไปไม่ต่ำกว่า สี่แสน บาทนะครับ เดี๋ยวมีอะไรไปบ้างไปดูกันนะครับ แล้วบอกว่าใช้ของทุกอย่างใช้ของถึงทั้งหมดนะครับ ของแบรนด์เนมทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องก่อนนะครับ เดิมเนี่ย สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้านะครับ อัปเกรดเป็นเกือบเกือบ สี่ร้อย แรงม้านะครับ จากการจูนที่ Motion Garage นะครับ สภาพห้องเครื่องสวยๆ เดิมๆ แบบนี้นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ ดูสภาพมันก่อน สตาร์ทไฟหน้าตรงปีซ้ายและขวานะครับ ปี หนึ่งแปด นะครับ น็อตเดิมไม่มีการขยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ น็อตเดิมนะครับ ไม่มีการไขใดๆทั้งสิ้นนะครับ สีเหลืองดูง่ายมากครับ ให้ใครมาดูก็ได้ครับ มอกอยู่ครบนะครับ น็อตเดิมไม่มีขยับนะครับ สวยมาก ต้องเรียนอย่างนี้ครับ ถ้าพูดพูดถึงเรื่องสภาพรถคันนี้เนี่ย เอาสภาพสีก่อนนะ สภาพสีเนี่ยผมต้องบอกว่าให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะวันที่เจ้าของออกรถมาจากศูนย์ เอ่อ Audi Thailand นะครับ เจ้าของไป wrap ใสมาเลยนะครับ แล้ว wrap ใสมาตลอดเนี้ย ตลอด เจ็ด ปีนะครับ แล้วก็มาส่งต่อมาที่เรา เรามาถึงเราเราลอกเราลอก wrap ใสออก เพราะฉะนั้นเนื้อสีเดิมเนี่ยไม่เคยผ่านแดดผ่านลมอะไรเลยนะครับ มีการ protect อย่างดีนะครับ อ่ะ ต่อนะครับ กรองเปลือยนะครับ ซี ที เอส นะครับ เทอร์โบเปลี่ยนมานะครับ เทอร์โบซิ่งเปลี่ยนมาแล้วนะครับ จาก Motion Garage นะครับ จูน by Motion Garage นะครับ เพราะฉะนั้นมีอะไรเนี่ยเราสามารถเข้าที่ Motion Garage ได้เลยในเรื่องของในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งนะครับ แต่จะเป็นการไล่เบานะครับ ไม่ได้ทำเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะ ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ไม่ได้ทำเครื่องใดทั้งสิ้น เพราะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องเครื่องยนต์นะครับ และเครื่องยนต์ตัวนี้ถ้าคุณรู้นะครับว่า คุณเล่นสาย Audi อยู่คุณก็จะรู้ว่าเครื่องยนต์ตัวนี้มันแก้ไขจุดบกพร่องใน เอ็ม เค สอง มาเรียบร้อยแล้วนะครับ เหนียว สบายๆเลยครับ อ่ะ มา ต่อนะครับ เดี๋ยวขอปิดฝาโปร่งครับ แน่นอนครับ ฝาโปร่งตรงนี้สัญลักษณ์เป็นโลโก้สีดำแล้วนะครับ เพื่อเพิ่มความดุดัน กันชนหน้าเจ้าของเดิมเปลี่ยนเป็น ที ที อาร์ เอส มานะครับ เป็นงาน Fortec นะครับ เป็นงาน Fortec นะครับ สวยลงตัวมากๆนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเป็นเป็นไฟหน้าตัวใหม่แล้วนะครับอ่ะล้อเป็นล้อ บี ซี Force นะครับ เจ้าของเบิกมาอยู่ประมาณแสนแปดนะครับ เพราะตัวนี้เป็น บี ซี Force ตัวที่เป็นตัวท็อปนะครับ พร้อมกับเบรก Brembo นะครับ จี ที ตัวนี้ Brembo จี ที นะครับ โอเคครับ ไล่มาเรื่อยๆครับ ตัวนี้มีการทำสีเป็นสีดำนะครับ ให้มัน match กับตัวกระจังหน้านะครับ สปอยเลอร์ match ด้วยสีเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ด้านท้ายตัวนี้ก็เป็นสีดำนะครับ เพื่อให้มัน match กับกันโลโก้โลโก้สีดำนะครับ แต่งมาให้แล้วนะครับ เนื่องจากรถคันนี้จูน stage สองมานะครับ stage สองก็จะมีมีกล่องมีเทอร์โบนะครับ มีท่อนะครับ ท่อนี่ทำที่ Muffler Design นะครับ ทั้งเส้นนะครับตั้งแต่ head เลยนะครับ ก็พูดง่ายๆว่าเราได้มีการปรับแต่งรอบๆของมันก็คือเทอร์โบ ระบบท่อจูนกล่องนะครับทำให้รถคันนี้มีกำลังม้านะณตอนนี้เกือบเกือบสี่ร้อยแรงม้านะครับ สบายๆภายในครับส่องเข้าไปเลยครับ ภายในเนี่ยเรามีการเก็บงานเล็กน้อยนะครับ ลูกค้าเนี่ยเปลี่ยน belt แดงมานะครับนะเป็น Audi ที ที แบบนี้ครับ สวยไปอีกแบบนะครับ พวงมาลัยนะครับ custom มานะครับ ตัวนี้เป็น Alcantara แท้ ตัวนี้เป็นหนัง Nappa นะครับ เราทำที่วิชัยการช่างนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับอ่ะดูเลขไมล์กันนิดนึงครับ อันนี้ถึงเลอ service แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเข้าศูนย์ service เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เลยนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะ โอเคครับ ไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ตัว หก speed นะครับ สวยมากครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับ ซอกตรงนี้ก็ซอกเดิมนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบ โอเค
โอเคครับเราก็จากจากเรารีวิวรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลอง test drive กันดู ก็อย่างที่บอกครับว่ารถคันนี้เป็น ที ที Audi นะครับ เอ็ม เค สาม นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ไฟหน้าเป็นไฟตัวใหม่แล้วนะครับ ที่สำคัญตัวนี้อัปเกรดแรงม้านะครับ จูนไปที่ สามร้อย นะครับ สามร้อย ปลายๆนะครับ เกือบเกือบสี่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูสมรรถนะกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้าง ด้วยความที่ เอ็ม เค สาม ครับ ไม่ว่าจะเป็น ที ที ตัวเริ่มต้นก็ตามนะครับ มันจะเป็นตัวขับสี่อยู่แล้ว หรือมีระบบ quattro อยู่นะครับ ฉะนั้นเวลาเราอัปเกรดแรงม้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ บวกกับโช้คที่เราเปลี่ยนใหม่เป็นตัว Bilstein บี สิบหก นะครับ ก็ ไม่มีอะไรต่างจากตอนที่เป็นแรงม้าเท่าเดิมเลย ความหมายของผมคือระบบช่วงล่างนะครับ เอาอยู่สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ได้Bilstein เข้ามาเสริมด้วย ยิ่งยิ่งยิ่งง่ายเลยครับ เหล็กกันโคลงเราติดไปเรียบร้อย ก็การสับเกียร์ก็ทุกคนที่อยู่ในสาย Audi หรือว่าสายโฟล์กเนี่ย ตัว Scirocco อะไรพวกนี้มันเป็นเกียร์ตัวเดียวกันครับ ก็จะรู้แหละว่าเกียร์พวกนี้มันเกียร์มันสับไวมาก แล้วมันสนุก เวลามันสับไปก็ตึ้งตึ้งตึ้งนะครับ เราต้องขอบคุณเจ้าของครับ เจ้าของเนี่ยใช้เจ้าของเดิมนะครับ ใช้ อ่าของแต่งทุกอย่างเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับ ของนอกหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้คล้อ เบรก Brembo จี ที นะครับ ท่อ ท่ออาจจะเป็นท่อไทยนะครับ แต่ว่าทำงานร่วมกับการจูน stage สองมา perfect มากนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเร่งความเร็วขึ้นนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยน อันนี้ผมผมเป็นโหมด comfort ธรรมดานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถนนโล่งเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนเป็นโหมดตัว sport mode ดูนะครับ ข้อดีของ Audi ที ที อย่างหนึ่งก็คือที่ผมชอบมากๆเลย ต้องบอกว่าชอบจากใจเลยนะครับ ถ้าเทียบค่ายอื่นก็คือ ความที่เป็นขับสี่และเป็นระบบ control เนี่ยครับ การหักเลี้ยวหรือการเปลี่ยนเลนไปเป็นก้อนแล้วรู้สึกมั่นใจ แล้วก็โดยเฉพาะคันนี้มีการอัปเกรดแรงม้าขึ้นมาเนี่ย มากมากเป็นร้อยร้อยตัวเนี่ยครับ การที่เราจะเร่งแซงหรือว่าการเหยียบคันเร่งแล้วมันกระโจนออกไปเนี่ยพวงมาลัยไม่รู้สึกว่าน่ากลัวเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเข้าโหมด dynamic นะ เสียงเปลี่ยนแล้วนะครับ เสียงเปลี่ยนรอบเปลี่ยนแล้วนะครับ รอบไปสามพันแล้วครับ ความเร็วอยู่ที่หกสิบ หกสิบกิโลเมตรนะ ผมจะลองเหยียบแล้วนะนะครับ มันมาทั้งก้อนแบบนี้ครับ สนุกมากนะครับ แต่ว่าผ่อนหน่อยก็ดีครับ โอเคครับ ก็การ test drive ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเบรกอะไรพวกนี้เอาอยู่อยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็น Brembo จี ที นะครับ ลูกค้าเปลี่ยนมาแสนกว่าบาท test drive ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสนใจยังไงก็เดี๋ยว ราคายังไงเดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับ โอเคครับ
Audi ที ที นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ กับ Winner WB สามสิบหก Garage นะครับ ผมบอกเลยว่าคันนี้ หา ที ที สภาพดีราคาสมเหตุสมผลกับของแต่งกว่า สี่แสน บาทนะครับ ต้องคันนี้คันเดียวในตลาดเท่านั้นครับ ไมล์แท้ เจ็ดหมื่นหกพัน กิโลนะครับ และที่สำคัญเดี๋ยวเราจะเอาเข้าศูนย์เช็คระยะให้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับ บ๊ายบายครับ สนใจติดต่อเบอร์ด้านล่างนะครับ กับ Winner WB สามสิบหก Garage